มาค่ะทุกคนถึงเวลาไปอีกแล้ว โอ้ยเสียงเอ้ยโหดพ่อ กาแฟ กาแฟดำกับอันเชค อาการยังบ่ทันได้ดีขึ้นเลยเดะนี่ อาการแบบมืดอื้อคือ
บอกในคลิปบ่หรือบอกกับแอน
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ <laughs> มันเป็นฟังแต่เสียงใหญ่เนี่ยมันเป็น เป็นจั่งใดบุนี่เป็นซ่าๆเป็นคือจั่ง เป็นคือจั่งมีอั่นก้อนดินทรายอัดไว้
ธรรมดายาย สอง สี่ หก
อืม นี่ล่ะ อาหารเช้า พยายามกินลงไป กินหยังได้กินก่อน โอ้ย ตื่นตั้งแต่ตีสี่กว่า จักตื่นขึ้นมาเฮ็ดหยัง ตื่นมาก็แล่นบ่ทันคือเก่า <laughs> เวลามันเร็วแรง
อืม
เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าเฮ็ดงานให้จ่อยเดะ เฮ็ดงาน เฮ็ดงานจักสิว่าเจ้าของสิล้มสิตายก่อนบ่ <laughs> บ่แม่นว่าอย่างอื่น อืม เอ้า ปิดแล้วว่าสิล้างขวดว่าซั้น ก็บ่ทันได้ล้างอีก สมองนี่เบลอขนาดตื่นขึ้นมามื้อนี้
ธรรมดาเราเมื่อย
มัน มันเป็นจั่งใด เมื่อวานเอื้อยแล่นจนเอื้อยหอบเลยล่ะ
เรายังเมื่อยอยู่ไง เราก็
อันที่จริงน่ะ คือจั่งอั่นพวกเฮ็ดงานอยู่ในไอ้ bureau เขาเว้าอยู่เมื่อวานนี้ว่า โอ๊ะ
โอ้ ว่ะ
อันอาการคือเธอนั่น อันที่จริงหมอเขาต้องให้เธออยู่เรือนอีกประมาณสักอาทิตย์พู้นเดะว่าซั้น
บ่
โอ๊ย หมอบ้านแต่ละหม้องมันบ่คือกัน
พี่มุ้ยไปตรวจแล้วมัน มันบ่ขึ้นสองขีดบ่ เขาเลยให้มาเฮ็ดนั่นเดะ
อืม
แต่โอ๊ย แอนเป็นอยู่ประมาณสี่มื้อ หลังจากเซาโควิดแม่นบ่ เป็นอยู่สี่มื้อ จั่งสิเริ่ม จั่งกินข้าวแซ่บ แล้วก็ตอน
กินข้าวได้แต่ว่าแซ่บบ่แซ่บคือเก่า
พอหาย อั่น เป็นโควิดแล้วแม่นบ่ มาเฮ็ดงานมื้อแรกน่ะ ยังหมุนอยู่เดะหัวแอนน่ะ ยืนอยู่จั่งซี้ เอาหัวพิงตู้ช็อกโกแลตไว้เลย เพราะว่ามันหมุนติ้วอยู่ เหงื่อนี่ซัดออกซัดออกพู้นน่ะ
โอ้ย สี่มื้อมาเฮ็ดหยัง
อืม
สี่มื้อเขาบ่ให้มา
บ่แม่นมันหายแล้วแม่นบ่
ของเอื้อย
มันเจ็ด เจ็ดมื้อ สิบมื้อพอดี แต่ว่าแอนน่ะสี่มื้อจั่งมีแรงโต โอ๊ย
โอ้ยเก้ามื้อแล้ว
โอ้ยสิเต็มคลิป <laughs>
คุยกันเรื่องว่าเป็นโควิด อันนางนี่ก็เป็นโควิด
เป็นแรงแล้วเกือบตาย
เป็นแล้วก็มาจากบ้านเราบ่เป็นมาจากบ้านเราบ่
บ่เป็นอยู่นี่แอนเป็นโควิดอยู่นี่เป็นพร้อมพี่แอนเด้
เป็นอยู่นี่
แต่แอนเป็นแรงก่อนก่อนพี่แอน
อืม
เป็นจนแบบโง่โง่หัวบ่ขึ้นน่ะแหมหัวหมุนอยู่ตลอด
ยกหัวบ่ขึ้น
บ่ขึ้นเลยยกนั่งขึ้นปึ๊บเรือนหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่
ต่อด้วยกาแฟ กาแฟแล้วก็แม่นย่างละบาด โอ้ยเวลาเอ้ย นี่แหละทุกคนไปว่า เวลามันหลายท่วมทีบมันบ่ได้หลายยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มีแค่นี้ล่ะ หลังจากอ่าเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วก็กลับเมือเรือนก็งานบ้านอีกคือเก่า
โอ้ยโอนเงินไปจ่ายค่าแชร์รถ
สู้สู้เด้อพี่น้อง หึ
โอนเงินไปจ่ายค่าแชร์ต่อ
ฟังเด้อคุณเจ้าเอ้ย
ต่อห้ามื้อ
จะแม่นมันอันนั้นคักหลายเฮ็ดงานเพื่อแชร์พะนะ
<laughs> หามื้อส่งเนาะ หามื้อส่ง หามื้อส่ง
เฮ้ยเอาไปเพื่อหยังล่ะน้องหลายแท้ แต่บ่เล่นเลยล่ะ
เล่นตัวยาย เป็นหนี้ก็ต้องหมุนเงินมาใช้หนี้เขา
หุ้นหุ้นเลขอิหยังเอื้อยก็บ่เล่น
จะได้เบิด หุ้นนี่เล่นซุมื้อ หุ้นนี่เล่นซุมื้อ ได้แหน่เสียแหน่ หัวนี่มีแต่เงิน
อันถามแหน่เงินเดือนนี่
หัวมีแต่เงิน
ไปเบิดแล้วแม่นบ่ <laughs> ต่อเดือนน่ะ
หมุนทุกอย่าง
โพดโพนะ
กลับมาจากเมืองไทยเบิดเงินเลยต้องหมุนทุกอย่าง
เงิดเงิดเงิดคน เงิดหลายหัวสิแตก
อืม
บางคนก็มักมักเป็นชีวิตจิตใจอีหลีเดะแต่ว่าก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
อันนี้ อันนี้อยากหมุนให้มันเบิด เราเบิดหนี้
อันนี้กะกะโหลกกะลานี่เว้าง่ายเลยเคาะจนขี้คร้านเคาะช่วยแล้วเดะน้องอะแต่ว่าหากบ่ไหว
นะ เออ เคาะหมุนนั่น เราต้องหมุนเงินมาใช้หนี้ ถ้าเอาเงินเป็นก้อนมาใช้หนี้ เราก็ผ่อนเป็นแชร์ไปไง อือ เราก็ เราอยากเบิดหนี้เร็วเนาะ
เอื้อยบ่บ่ เบิดหนี้เอื้อยก็ต้องใช้เงินเดือนนี่ล่ะเป็นตัวหลัก มันสิรู้จัก
มันเบิดเออนะ
มันสิรู้จักการแบ่งใช้จ่ายตั่วถ้าเราเอาเงินแต่เงินเดือน
บ่ ก็มันเบิดหนี้เขาแม่นบ่ เราก็เป็นเงินเดือนเราแหมยาย เราก็แค่จ่ายแค่แชร์ไป เบิดแชร์มันเบิดแชร์เราก็
มันก็คือเก่าหั้นล่ะ
ก็แล้วนะ
<laughs> โอ้ย
อืม
ไปเสียค่าแชร์ก็บ่แม่นอันเก่าบ่น้องหล้า บ่หัวขวัญหยังนางดอกหัวขวัญนางใช้เงินนางบอกว่านางบริหารเงินได้ดีขนาดนางบอก
หมุนติ้วติ้วอยู่ หัวนี่มีแต่เงินเดะยาย คิดนำเงิน
นี่ล่ะชีวิตของคนเรามันบ่คือกันก็จุดนี้ล่ะ
โอ้ยปวด เมื่อวานนี่ อั่น ฉีดอิหยังบุ มันกระเด็นใส่ตา เออฉีดล้างเครื่องเมื่อวานนี้
ฉีกตัว
ล้างเครื่องสี่ห้าขนมมัน เด็นใส่ตาเจ็บเลย ฉีดเครื่อง
กินน้ำร้ายกว่ากินขนม
เอายายเป็นโควิดกินแต่น้ำ คอมันแห้ง ปากมันแห้ง
ยายกินตั้งแต่ใดน้ำน่ะ
ว่า โอ้ เอ็นเป็นคนบ่ค่อยนั่นแม่นบ่
เป็นปกติ
ส่วนมากกินกาแฟ เป็นคนอันนั้นหลายเป็นโควิดน้ำมื้อละสี่ห้าขวด
บ่
กินบ่ได้มัน มันปากเรามันฟาวมันแห้ง
นี่แนวริมฝีปากแล้วก็เขาเอิ้นว่า
อืม
อั่น มันเป็นยาง
อืม
เวลามันเป็นยาง เอื้อย เป็นหยังเอื้อยถึงได้รู้จักว่าเจ้าของไคแหน่ขึ้นแล้ว ยางมันบ่มี
อืม
บ่เป็นยาง บ่เหนียวน้ำลาย บ่เป็นหยัง แต่ว่าอาการมันยัง อั่น ซึมอยู่ข้างในน่ะ คือมันบ่หายก็เสียงเรานี่ล่ะ
หาเงิน เก็บเงินได้ผ่าตาแล้วยายไปถามเขามา
โอ
สามพันห้าร้อยยูโร
้ เว้าถึงเรื่องผ่าตาบ่แม่นแนวหาง่ายเดะ
สามพันห้าร้อยยูโร
ถ้าเป็นตัวเป็น ถ้าเอื้อยเป็นตัวเอื้อยสิบ่ได้มาเฮ็ดงาน เอื้อยสิใช้เงินของ อั่น เขาเอิ้น Verzekering อันนี้น่ะ
เพราะว่าสายตามันสั้นแรงน่ะ บางคน
เพราะว่าตัวก็ได้เงินเดือนส่ำกันกับบ่ได้เฮ็ดงาน
ยาย เรา มันอุบัติเหตุอยู่ แต่ว่าเรา เขาก็สิมีระยะให้เราคือเก่า
กี่ปี
บ่ ของแอนอยู่แปดเดือน คันร่างกายเราสามารถฟื้นตัวได้ ร่างกายแขน
โอ้ เขาให้แค่นั้นบ่ นึกว่ามันตลอด
บ่ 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 คันร่างกายเราทรุดหรือหักเลยจั่งซี้ โอเค เราสามารถอาจจะอยู่ได้โดน แต่ว่าร่างกายแอนมันแค่แขนมันหลุดมันกระแทก
อ๋อ เอื้อยนึกว่าแม่นตัวได้แบบ
บัดนี้
Verzekering เขาจ่ายให้ตลอดชีวิตจั่งซี้
บ่บัดนี้เราไปหาหมอ control ทุกเดือนแม่นบ่ คันหมอเขา control ว่าร่างกายเราโอเค
อืม
ยืดหยุ่นได้แล้ว เราก็ต้องกลับไปเฮ็ดงาน เขาบ่มา
หั้นล่ะพี่น้อง
จ่ายเงินให้เราเต็มเงินเดือนปานใดเดะ
อันที่แรกคุยกันนางว่านางได้เงินจาก Verzekering เอาไปเอามามันบ่แม่นตัวนี้มันก็อันนี้
อือ อันนั้นมาแล้วตัวนี้
เนาะ ไปละทุกคนคะ เฮ็ดงานต่อแล้วจ้ะ